สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มีทาง ROV นะคะ GM มาแจกสกินนะคะ Ultimate นะคะ 10 รางวัล เดี๋ยวเราดูกันดีกว่านะคะว่าคร่าวๆเนี่ยนะคะว่าสกิน Ultimate เนี่ยจะมีสกินอะไรบ้างคะแน่ที่แน่ๆเลยนะคะไอริของเราต้องมาแน่นอนนะคะแล้วเป็นสกินระดับ Ultimate นี่นะคะ โอ้โห นี่นะ จิบชาไปแบบเบาๆนะคะ ดูดูดูโอ้โห แล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่มไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปต่ออีกหนึ่งสกิน แจกแบบทุกคนมันทาง ROV นะคะ แจกสกิน Ultimate ทุกตัวเลยนะ ให้ท่านผู้ชมนะคะทำการเลือกมาก่อนนะว่าแบบอยากได้ตัวไหนอะไรอย่างนี้นะ
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ สมมุติว่าเราให้ดูอีกสักหนึ่งสกินนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นลอเรียล ลอเรียลค่ะ นี่ อันนี้ลอเรียล ระดับ Ultimate แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ Assassin Assassin เลยเราดูตัวคิวเลนก่อนนะ นี่นะคะ นี่นะ ตรงนี้ก็เป็น Ultimate เหมือนกันนะคะ ราคาสกิน 1,200 บาท นี่นะคะ แจกทุกสกินเลย หรือว่าใครมีสกินอันอื่นนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็เขาก็แจกเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนที่1ให้เราทำยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปตรงนี้ให้ดูนะคะ จะเป็นกิจกรรมประกวดมีมฟินิกนะคะ มีมไหนตลกฮาโดนใจทีมงานนะคะ เลือกรับสกินระดับ Ultimate ฟรีนะคะ คิดมีมเกี่ยวกับฟินิกนะคะ สามารถใช้รูปมีมทั่วไปได้ ผลงานที่ส่งต้องเป็นรูปเท่านั้นนะคะ โพสต์มีมลงคอมเมนต์โพสต์นี้นะคะ พร้อม Open ID และสกินที่อยากได้ผู้ชนะทั้ง 10 ท่านรับสกินไปเลย เดี๋ยวเราจะ
ให้ลิงก์โพสต์ไว้ให้นะคะเดี๋ยวอย่างนี้นะ ให้เราทำการกดตรงรูปโปรไฟล์นะคะ เราทำการคัดลอกนี่นะคะ คัดลอก Open ID กดตรงนี้เลยนะคะ อันสุดท้ายคัดลอกก็คัดลอกไปนะคะ Open ID นะ แล้วก็เอาไปเขียนคอมเมนต์ในแฟนเพจใต้โพสต์นะคะ ว่าอยากได้สกินอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ดูสมมุติว่าอยากได้สกินเทล Ultimate ตัวนี้นะคะ นี่นะสกินเทล Ultimate นี่นะคะสกินเทล Ultimate ตัวนี้นะคะ นี่โอ้โหนี่นะ เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ เราก็จำชื่อสกินเนี่ยนะคะ ไปกับ Open ID ไปโพสนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ลิงก์โพสไว้ แต่เราอะต้องทำมีมเกี่ยวกับสกินใหม่ของตัวฟินิกนะคะ ซึ่ง ก็ดีคือก็ดีนะ กิจกรรมแบบกระจายโอกาสให้แบบสายฟรีอย่างเราๆนะคะ ตัวฟินิกนะ ก็กิจกรรมสกินตัวฟินิกนี่ก็คือจะปลดล็อกวันที่ 26 นี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสกินประมาณนี้ เราได้ทำคลิปกิจกรรมเทศกาลระบายสีไปแล้วนะคะ ก็สามารถไปหาดูได้ที่ช่องเลยนะคะ และกิจกรรมจากสกิน Ultimate นี้นะคะ ถึงวันที่ 24 นี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเรามาทำคลิปช้าเราแบบเราสมองเราเบลออยู่นะคะคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์โพสต์กับขึ้นรูปกิจกรรมไว้ให้อีกทีนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ